คุณไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญในขณะนี้เองขณะที่มีคนนับล้านกำลังท่องเว็บอินเทอร์เน็ตคุณได้ถูกนำมาสู่ข้อความนี้มีบางสิ่งภายในตัวคุณที่สะท้อนกับความจริงที่ลึกซึ้งกว่าความมั่นใจเงียบๆว่ามีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่ารอคอยที่จะถูกค้นพบในชีวิตของคุณ บางทีคุณอาจใช้เวลาหลายปีค้นหาคำตอบในสถานที่ที่ผิดบางทีคุณอาจเชื่อว่าความสุขจะมาจากงานต่อไปความสัมพันธ์ต่อไปหรือความสำเร็จทางวัตถุครั้งต่อไปแต่นี่แหละคุณยังคงค้นหายังคงรู้สึกว่าขาดบางสิ่งที่สำคัญและนี่เกิดขึ้นเพราะคุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งรบกวนชั่วคราวของโลกนี้มาก หากข้อความนี้กำลังสัมผัสหัวใจของคุณในขณะนี้กรุณากดไลค์วิดีโอนี้และสมัครสมาชิกช่องนี้ไม่ใช่แค่วิธีสนับสนุนเนื้อหาแต่เป็นสัญญาณว่าคุณพร้อมที่จะรับความจริงที่พระเจ้าต้องการเปิดเผยในชีวิตของคุณ มีการต่อสู้เกิดขึ้นรอบตัวคุณสงครามที่มองไม่เห็นเพื่อความสนใจการมุ่งเน้นและที่สำคัญที่สุดคือชะตากรรมของคุณโลกรอบตัวคุณสมคบกันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คุณเสียสมาธิกับสิ่งที่ท้ายที่สุดแล้วไม่สำคัญโซเชียลมีเดียที่สัญญาการเชื่อมต่อแต่ส่งมอบความว่างเปล่าอาชีพที่สัญญาความสมหวังแต่ทำให้คุณหมดแรงความสัมพันธ์ผิวเผินที่สัญญาความรักแต่ไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าของจิตวิญญาณ แต่พระเจ้ากำลังเรียกคุณให้ออกจากการแข่งขันที่ไร้ความหมายนี้พระองค์กำลังเชิญคุณให้มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆความสัมพันธ์กับพระองค์การค้นพบจุดประสงค์เฉพาะของคุณและการสร้างมรดกที่เหนือกว่าชีวิตโลกนี้ คิดถึงโมเสสเขามีทุกสิ่งที่โลกถือว่ามีค่าการศึกษาที่ดีตำแหน่งอำนาจในอียิปต์ความมั่งคั่งและอิทธิพลแต่พระเจ้าเรียกเขาให้ทิ้งทุกสิ่งนี้ไว้เบื้องหลังและนำประชาชนของพระองค์สู่เสรีภาพโมเสสต้องเลือกระหว่างความสบายของสิ่งที่รู้จักกับจุดประสงค์ของสิ่งที่ไม่รู้จักและเมื่อเขาเลือกเชื่อฟังเสียงเรียกศักดิ์สิทธิ์ชีวิตของเขาได้รับความหมายที่สะท้อนจนถึงวันนี้หลายพันปีต่อมา โยเซฟก็เผชิญกับการเลือกนี้เช่นกันถูกขายเป็นทาสโดยพี่ชายของตัวเองถูกกล่าวหาเท็จและถูกลืมในคุกเขาอาจขมขื่นและยอมแพ้แต่โยเซฟเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังเตรียมบางสิ่งผ่านความยากลำบากแต่ละครั้งเขารักษาการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญความซื่อสัตย์ความเชื่อและความไว้วางใจในแผนของพระเจ้าและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพระเจ้าทรงยกย่องเขาให้ช่วยประชาชาติทั้งหมดจากความอดอยาก ดาเนียลปฏิเสธที่จะปนเปื้อนตัวเองด้วยอาหารแสนอร่อยของกษัตริย์เขารู้ว่าการประนีประนอมเล็กๆนำไปสู่ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่เมื่อทุกคนรอบตัวเขายอมจำนนต่อแรงกดดันของวัฒนธรรมบาบิโลนดาเนียลรักษาการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆการอุทิศตนต่อพระเจ้าและเพราะการเลือกนี้เขาได้รับปัญญาเหนือธรรมชาติและอิทธิพลที่เปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ เอสเธอร์อาจใช้ชีวิตที่สบายในฐานะราชินีเพลิดเพลินกับสิทธิพิเศษของตำแหน่งราชวงศ์แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยส่วนตัวกับจุดประสงค์ของพระเจ้าเธอพูดคำที่กำหนดชะตากรรมของเธอถ้าจะตายข้าจะตายเธอเข้าใจว่าบางสิ่งสำคัญกว่าชีวิตตัวเอง ชายและหญิงเหล่านี้แต่ละคนเผชิญกับช่วงเวลาเดียวกันที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้พวกเขาต้องเลือกระหว่างการใช้ชีวิตตามความคาดหวังของโลกหรือใช้ชีวิตเพื่อจุดประสงค์ของพระเจ้าและในแต่ละกรณีผู้ที่เลือกพระเจ้าค้นพบชีวิตที่มีความหมายที่เกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ คุณอยู่ในช่วงเวลาที่คล้ายกันพระเจ้ากำลังเรียกคุณให้ออกจากความธรรมดาหยุดใช้ชีวิตเพียงเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นและเริ่มใช้ชีวิตเพื่อจุดประสงค์ที่คุณถูกสร้างมา บางทีคุณอาจใช้เวลาหลายปีพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเองผ่านความสำเร็จภายนอกบางทีคุณอาจแสวงหาความเห็นชอบในโซเชียลมีเดียการยืนยันที่ทำงานหรือความรู้สึกของตัวตนผ่านสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของแต่สิ่งเหล่านี้ไม่เคยถูกกำหนดมาเพื่อกำหนดว่าคุณเป็นใครพวกมันเป็นสิ่งรบกวนที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณห่างไกลจากเสียงเรียกที่แท้จริงของคุณ คุณค่าของคุณไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำแต่มาจากว่าคุณเป็นใครในพระเจ้าตัวตนของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยความสำเร็จของคุณแต่โดยการเลือกของพระเจ้าที่ตกอยู่บนชีวิตของคุณแม้กระทั่งก่อนที่คุณจะเกิดคุณถูกเลือกไม่ใช่เพราะความสมบูรณ์แบบของคุณแต่แม้จะมีความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ ดาวิดเป็นเพียงเด็กเลี้ยงแกะตัวเล็กเมื่อพระเจ้าเลือกเขาให้เป็นกษัตริย์ไม่มีใครรอบตัวเขาเห็นศักยภาพในตัวเขาแม้แต่พ่อของเขาเองก็ลืมเรียกเขามาเมื่อท่านผู้เผยพระวจนะซามูเอลมหากษัตริย์คนต่อไปของอิสราเอลแต่พระเจ้าเห็นสิ่งที่ตามนุษย์ไม่สามารถมองเห็นพระองค์เห็นใจที่แม้จะมีข้อบกพร่องแต่สอดคล้องกับจุดประสงค์ของพระเจ้า เปาโลเป็นผู้ข่มเหงคริสตจักรก่อนที่จะกลายเป็นนักประกาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงของเขารุนแรงมากจนผู้ที่รู้จักเขาก่อนหน้านี้แทบไม่สามารถเชื่อในการเปลี่ยนแปลงได้นี่แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าอดีตของคุณจะเป็นอย่างไรพระเจ้าสามารถเขียนเรื่องราวใหม่ผ่านชีวิตของคุณ โนอาห์ถูกมองว่าบ้าเพราะสร้างเรือเมื่อไม่มีสัญญาณฝน เขาใช้เวลาหลายทศวรรษถูกเยาะเย้ยเพราะติดตามนิมิตที่เขาคนเดียวเท่านั้นที่เห็นแต่เมื่อน้ำมาชัดเจนว่าความบ้าคลั่งอยู่ฝ่ายผู้ที่ปฏิเสธข้อความของพระเจ้า หากคุณมาถึงจุดนี้ในวิดีโอนี้แสดงว่ามีบางสิ่งในจิตวิญญาณของคุณที่รับรู้ความจริงของคำเหล่านี้แสดงความคิดเห็นด้านล่างแบ่งปันว่าเรื่องราวในพระคัมภีร์เรื่องไหนที่สัมผัสหัวใจคุณมากที่สุดและทำไม คำถามไม่ใช่ว่าคุณสมบูรณ์พอที่จะถูกใช้โดยพระเจ้าหรือไม่คำถามคือคุณเต็มใจไว้วางใจพระองค์กับชีวิตของคุณหรือไม่แม้เมื่อคุณไม่สามารถเห็นทางทั้งหมดข้างหน้า รูธทิ้งทุกสิ่งที่เธอรู้จักเพื่อติดตามนาโอมีไปยังแผ่นดินที่แปลกประหลาดเธอไม่รู้ว่าจะได้รับการจัดหาอย่างไรไม่มีความมั่นใจในความปลอดภัยหรือความสำเร็จแต่เธอตัดสินใจที่จะไว้วางใจและการตัดสินใจนี้ทำให้เธออยู่ในสายเลือดของพระคริสต์เอง อับราฮัมถูกเรียกให้ออกจากแผ่นดินบ้านเกิดและไปยังสถานที่ที่พระเจ้าจะแสดงให้เขาเห็นเขาไม่ได้รับแผนที่โดยละเอียดหรือแผนธุรกิจเขาได้รับเพียงคำสัญญาและเสียงเรียกให้เดินด้วยความเชื่อและเพราะการเชื่อฟังของเขาเขากลายเป็นบิดาของมวลชนและแบบอย่างของความเชื่อสำหรับทุกรุ่นคน โยนาพยายามหนีจากเสียงเรียกของพระเจ้าแต่ค้นพบว่าไม่มีที่ไหนในจักรวาลที่เราสามารถซ่อนตัวจากความรักและจุดประสงค์ของพระเจ้าแม้เมื่อเราคิดว่าเราทำลายโอกาสของเราพระเจ้าก็ยังสามารถใช้เราในทางที่ทรงพลัง ซาราหัวเราะเมื่อพระเจ้าสัญญาว่าเธอจะมีลูกในวัยชราปฏิกิริยาเริ่มแรกของเธอคือความไม่เชื่อแต่พระเจ้าทรงบรรลุคำสัญญาของพระองค์ในรูปแบบที่เกินความคาดหวังของมนุษย์นี่สอนเราว่าแผนของพระเจ้ามักท้าทายตรรกะของเราแต่เกินความคาดหวังของเราเสมอ คนเหล่านี้แต่ละคนผ่านกระบวนการเตรียมตัวที่มักรวมถึงความยากลำบากการรอคอยและการทดสอบลักษณะนิสัยพวกเขาไม่ได้ถูกเลือกเพราะชีวิตของพวกเขาง่ายแต่เพราะพระเจ้าทราบว่าพระองค์สามารถใช้ทั้งชัยชนะและการต่อสู้ของพวกเขาเพื่อบรรลุจุดประสงค์ของพระองค์ บางทีคุณอาจกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนนี้บางทีคุณอาจรู้สึกว่าความฝันของคุณถูกเลื่อนว่าคำอธิษฐานของคุณไม่ได้รับการตอบหรือว่าคุณพลาดโอกาสสำคัญแต่สิ่งที่ดูเหมือนความล่าช้าในสายตามนุษย์อาจเป็นการเตรียมตัวในสายตาพระเจ้า ความเจ็บปวดทั้งหมดที่คุณประสบกำลังถูกเปลี่ยนเป็นความเมตตาที่คุณจะใช้เพื่อรับใช้คนอื่นความผิดหวังทั้งหมดกำลังกลายเป็นปัญญาที่จะปกป้องคุณจากกับดักในอนาคตการสูญเสียทั้งหมดกำลังสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งที่ดีกว่าที่พระเจ้าต้องการใส่ในชีวิตของคุณ ศัตรูต้องการให้คุณเชื่อว่าสายเกินไปว่าคุณพลาดโอกาสและว่าข้อผิดพลาดของคุณใหญ่เกินไปที่จะถูกยกโทษแต่เหล่านี้เป็นเรื่องโกหกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณหยุดนิ่งและไม่มีประสิทธิภาพ ความจริงคือพระเจ้าเชี่ยวชาญในการทำสิ่งใหม่ในการเขียนเรื่องราวการไถ่ถอนและในการใช้คนที่ไม่สมบูรณ์เพื่อบรรลุจุดประสงค์ที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของผู้ที่ถูกเลือกทุกคนที่เขาต้องตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตเพื่อทำให้คนพอใจหรือเพื่อทำให้พระเจ้าพอใจ การตัดสินใจนี้กำหนดว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ความธรรมดาหรือความเป็นเลิศว่าคุณจะทิ้งมรดกชั่วคราวหรือนิรันดร์ โลกจะพยายามโน้มน้าวคุณว่าความสำเร็จเกี่ยวกับการสะสมเงินมากขึ้นทรัพย์สินมากขึ้นการยอมรับมากขึ้นแต่พระเจ้านิยามความสำเร็จแตกต่างโดยสิ้นเชิงสำหรับพระองค์ความสำเร็จเกี่ยวกับผลกระทบอิทธิพลและความเป็นนิรันดร์เกี่ยวกับว่าชีวิตของคุณสัมผัสชีวิตอื่นการเชื่อฟังของคุณเปิดประตูสำหรับคนอื่นและความซื่อสัตย์ของคุณทำให้พระนามของพระเจ้าได้รับเกียรติ คุณถูกสร้างมาเพื่อเป็นเกลือและแสงสว่างในโลกนี้เกลือรักษาและให้รสแสงสว่างเปิดเผยและแสดงการมีอยู่ของคุณในชีวิตของผู้คนควรสร้างความแตกต่างอิทธิพลของคุณควรยกระดับมาตรฐานรอบตัวคุณชีวิตของคุณควรเป็นพยานที่มีชีวิตของพลังการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าแต่นี่เกิดขึ้นเฉพาะเมื่อคุณหยุดพยายามเข้ากับสิ่งรอบข้างและเริ่มโดดเด่นด้วยเหตุผลที่ถูกต้องเมื่อคุณหยุดแสวงหาความเห็นชอบของมนุษย์และเริ่มแสวงหาความเห็นชอบของพระเจ้าเมื่อคุณหยุดวัดความสำเร็จด้วยมาตรฐานของโลกและเริ่มวัดด้วยมาตรฐานของอาณาจักร พระเจ้ากำลังเตรียมการเชื่อมต่อเชิงกลยุทธ์สำหรับชีวิตของคุณคนที่จะรับรู้เสียงเรียกเหนือคุณและเปิดประตูที่ไม่มีมนุษย์คนไหนปิดด้วยความสัมพันธ์ที่จะคูณผลกระทบของคุณและเร่งจุดประสงค์ของคุณแต่การเชื่อมต่อเหล่านี้จะปรากฏเฉพาะเมื่อคุณสอดคล้องกับค่านิยมของอาณาจักร สิ่งที่คุณทำในส่วนตัวกำหนดสิ่งที่พระเจ้าสามารถทำผ่านคุณในที่สาธารณะชีวิตส่วนตัวของคุณในการอธิษฐานการศึกษาพระวจนะและการเชื่อฟังคำสั่งเล็กๆน้อยๆของพระวิญญาณบริสุทธิ์เตรียมคุณสำหรับโอกาสใหญ่ที่กำลังมา บางทีคุณอาจรู้สึกเหมือนอยู่ในฤดูกาลแห่งการเตรียมตัวที่ไม่มีวันจบเหมือนพระเจ้ากำลังทำงานกับลักษณะนิสัยของคุณอย่างต่อเนื่องแต่ไม่เคยเลื่อนตำแหน่งคุณไปยังระดับต่อไปแต่เข้าใจว่ายิ่งจุดประสงค์ใหญ่การเตรียมตัวที่จำเป็นก็ยิ่งมาก โมเสสใช้เวลา สี่สิบ ปีในถิ่นทุรกันดารก่อนที่จะนำอิสราเอลโยเซฟใช้เวลาหลายปีในคุกก่อนที่จะกลายเป็นมือขวาของอียิปต์ดาวิดถูกเจิมเป็นกษัตริย์แต่ใช้เวลาหลายปีหนีจากซาอูลก่อนที่จะขึ้นครองราชย์แม้แต่พระเยซูเองก็มี สามสิบ ปีของการเตรียมตัวเพื่อ สาม ปีของพันธกิจสาธารณะ หากวัฒนธรรมปัจจุบันของเราให้ค่ากับความเร็วพระเจ้าให้ค่ากับความลึกหากโลกต้องการผลลัพธ์ทันทีพระเจ้ากำลังสร้างสิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไปและนี่ต้องใช้เวลาความอดทนและความไว้วางใจในกระบวนการของพระเจ้า สำหรับผู้ที่มุ่งมั่นจริงๆกับการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ผมอยากเชิญชวนให้คุณทำสิ่งพิเศษกลายเป็นสมาชิกของช่องนี้และเข้าถึงเนื้อหาเฉพาะที่จะทำให้ความเข้าใจในจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสำหรับทุกคนต่อไปเพื่อบรรลุภารกิจในการยกระดับจิตสำนึกรวมนี่เป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เพิ่มความลึกซึ้งในการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นปักหมุดแรก การเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าต้องการทำในชีวิตของคุณจะไม่เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้มันจะปรากฏให้ทุกคนรอบตัวคุณเห็นพลังงานของคุณจะเปลี่ยนความมั่นใจของคุณจะเพิ่มขึ้นปัญญาของคุณจะลึกซึ้งขึ้นและผลกระทบของคุณจะทวีคูณคนจะเริ่มถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเพราะความแตกต่างจะปฏิเสธไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้นด้วยการตัดสินใจการตัดสินใจที่จะหยุดใช้ชีวิตเพื่อตัวเองและเริ่มใช้ชีวิตเพื่อพระองค์ผู้ทรงสร้างคุณการตัดสินใจที่จะแลกเปลี่ยนความสุขชั่วคราวกับความปีติชั่วนิรันดร์การตัดสินใจที่จะลงทุนในสิ่งที่จะสำคัญในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า เมื่อคุณเลือกเช่นนี้สวรรค์ทั้งหมดจะระดมกำลังเพื่อคุณเทวดาถูกมอบหมายเพื่อปกป้องคุณประตูเริ่มเปิดและความโปรดปรานเหนือธรรมชาติเริ่มดำเนินการในชีวิตของคุณไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แต่เพราะคุณเลือกข้างที่ถูกต้องของการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ พระเจ้ากำลังยกคนรุ่นใหม่ที่ถูกเลือกที่จะไม่ประนีประนอมกับความเป็นโลกที่จะไม่แลกมรดกฝ่ายวิญญาณกับความสุขชั่วขณะและที่จะไม่ยอมให้ความกลัวหรือความคิดเห็นของผู้อื่นกำหนดชะตากรรมของพวกเขา คุณเป็นส่วนหนึ่งของรุ่นนี้คุณถูกเลือกสำหรับเวลานี้สำหรับรุ่นคนนี้เพื่อส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างในรูปแบบที่มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำได้บริบทของคุณประสบการณ์ของคุณความสามารถของคุณและแม้แต่การต่อสู้ของคุณถูกจัดแจงโดยพระเจ้าเพื่อเตรียมคุณสำหรับจุดประสงค์ที่อยู่ข้างหน้า อย่าเสียเวลาพยายามเป็นเหมือนคนอื่นพระเจ้าไม่ต้องการสำเนาของใครที่มีอยู่แล้วพระองค์ต้องการต้นฉบับของคุณที่ถูกชำระถูกนำทางและถูกเจิมสำหรับจุดประสงค์เฉพาะที่พระองค์มีในความคิด คิดถึงคนที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณมากที่สุดน่าจะไม่ใช่คนที่พยายามทำให้ทุกคนประทับใจแต่เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงในขณะที่รับใช้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองพวกเขามีการผสมผสานที่หายากของความถ่อมตัวและความมั่นใจความอ่อนโยนและความแข็งแกร่งความรักและความจริง นี่คือคนที่พระเจ้าต้องการพัฒนาในตัวคุณคนที่ผู้คนมาหาเมื่อต้องการปัญญาที่ไว้วางใจเมื่อต้องการคำแนะนำและที่เคารพเพราะความซื่อสัตย์และลักษณะนิสัยไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แต่เพราะคุณจริงใจและเพราะชีวิตของคุณชี้ไปสู่สิ่งที่เหนือกว่าตัวคุณเอง โลกเต็มไปด้วยคนที่พยายามหาจุดประสงค์ผ่านเหตุผลชั่วคราวความสัมพันธ์ของมนุษย์หรือความสำเร็จทางอาชีพแต่คุณถูกเรียกให้หาจุดประสงค์ผ่านการเชื่อมต่อกับสิ่งนิรันดร์ผ่านความสัมพันธ์กับพระองค์ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งและผู้มีแผนการเฉพาะสำหรับชีวิตของคุณ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปความสำคัญของคุณจัดใหม่ตารางเวลาของคุณสะท้อนค่านิยมที่แท้จริงของคุณเงินของคุณถูกลงทุนในสิ่งที่สำคัญความสัมพันธ์ของคุณลึกซึ้งขึ้นหรือถูกชำระความสงบของคุณเพิ่มขึ้นแม้เมื่อสถานการณ์มีความท้าทาย นี่คือชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ที่พระเยซูสัญญาไม่ใช่ความอุดมสมบูรณ์เพียงทางวัตถุแต่ความอุดมสมบูรณ์ของจุดประสงค์ความสงบความปีติและผลกระทบที่มีความหมายชีวิตที่คุณรู้ว่าคุณกำลังสร้างความแตกต่างที่ทุกวันมีความหมายและที่คุณกำลังมีส่วนร่วมในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเองมาก แต่เพื่อจะได้รับประสบการณ์ชีวิตนี้คุณต้องเลือกต่างจากที่เคยเลือกคุณต้องให้ความสำคัญกับเวลากับพระเจ้าเหนือความบันเทิงคุณต้องให้คุณค่ากับการเติบโตของลักษณะนิสัยเหนือความสำเร็จภายนอกคุณต้องลงทุนในความสัมพันธ์ที่แท้จริงเหนือการเชื่อมต่อผิวเผิน เหล่านี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่คุณทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ มันเป็นการเลือกประจำวันช่วงเวลาอย่างต่อเนื่องที่คุณตัดสินใจอีกครั้งว่าจะให้ความสำคัญกับอะไรและจะนำพลังงานของคุณไปที่ไหน สำหรับผู้ที่ต้องการลงลึกในการเดินทางนี้มากขึ้น ผมขอเตือนอีกครั้งถึงคำเชิญให้เป็นสมาชิกของช่องผ่านวิดีโอเฉพาะผมแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นเกี่ยวกับวิธีนำทางการเลือกประจำวันเหล่านี้และวิธีแยกแยะเสียงของพระเจ้าท่ามกลางเสียงรบกวนของโลกลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นปักหมุดแรก เวลาของการเตรียมตัวกำลังใกล้จะสิ้นสุดพระเจ้ากำลังเตรียมที่จะเปิดเผยขั้นตอนต่อไปของแผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของคุณนี่อาจหมายถึงโอกาสใหม่ความสัมพันธ์ใหม่อิทธิพลใหม่หรือความรับผิดชอบใหม่แต่ก็อาจหมายถึงความท้าทายใหม่ที่จะทดสอบทุกสิ่งที่คุณเรียนรู้ระหว่างการเตรียมตัว อย่ากลัวความท้าทายที่กำลังมาพวกมันไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณแต่เพื่อเปิดเผยความแข็งแกร่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นในตัวคุณระหว่างปีแห่งการเตรียมตัวความยากลำบากทุกอย่างที่คุณเผชิญจนถึงตอนนี้เป็นการฝึกฝนสำหรับความท้าทายที่ใหญ่กว่าที่มาพร้อมกับจุดประสงค์ที่ใหญ่กว่า จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่ในการเดินทางนี้คนเดียวมีชุมชนที่มองไม่เห็นของผู้ที่ถูกเลือกทั่วโลกคนที่ยังได้ยินเสียงเรียกและตัดสินใจตอบสนองคุณเชื่อมต่อกันไม่เพียงด้วยสถานการณ์ที่คล้ายกันแต่ด้วยจุดประสงค์ร่วมกันในการให้เกียรติพระเจ้าและส่งผลกระทบต่อโลก เมื่อคุณพบคนเหล่านี้คุณจะจำพวกเขาได้ทันทีมีบางสิ่งในสายตาของพวกเขาความสงบที่เหนือสถานการณ์ความมั่นใจที่ไม่ขึ้นอยู่กับการยืนยันจากภายนอกและความรักที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ส่วนตัว เหล่านี้จะเป็นคนที่จะเดินกับคุณในขั้นตอนต่อไปของการเดินทางพวกเขาจะฉลองชัยชนะของคุณโดยไม่อิจฉาสนับสนุนคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยไม่ตัดสินและท้าทายคุณให้เติบโตโดยไม่พยายามควบคุมคุณ แต่ก่อนอื่นคุณต้องกลายเป็นคนประเภทนี้สำหรับคนอื่นคุณต้องพัฒนาความเป็นผู้ใหญ่ทางจิตวิญญาณที่ดึงดูดความสัมพันธ์ที่เสริมสร้างและผลักดันการเชื่อมต่อที่เป็นพิษคุณต้องเรียนรู้ที่จะฉลองคนอื่นโดยไม่เปรียบเทียบตัวเองสนับสนุนโดยไม่พยายามบิดเบือนและท้าทายด้วยความรักแทนการวิพากษ์วิจารณ์ นี่เกิดขึ้นเฉพาะเมื่อตัวตนของคุณมั่นคงในพระเจ้าเมื่อคุณไม่ต้องแข่งขันกับใครเพราะเข้าใจว่าคุณมีจุดประสงค์เฉพาะและเมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของคุณเพราะรู้แล้วว่าคุณถูกรักโดยไม่มีเงื่อนไข จากที่แห่งความมั่นคงทางจิตวิญญาณนี้คุณสามารถรับใช้อย่างแท้จริงเป็นผู้นำด้วยความถ่อมตัวและมีอิทธิพลด้วยความซื่อสัตย์คุณกลายเป็นช่องทางที่ปัญญาความรักและพลังของพระเจ้าสามารถไหลไปสู่คนอื่น นี่คือมรดกที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณสะสมให้ตัวเองแต่สิ่งที่คุณฝากไว้ในชีวิตของคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่คนทำให้คุณแต่สิ่งที่พวกเขากลายเป็นเพราะอิทธิพลของคุณไม่ใช่ว่าคุณถูกจดจำมากแค่ไหนแต่มีชีวิตกี่ชีวิตที่ถูกเปลี่ยนแปลงผ่านแบบอย่างของคุณ โลกกำลังรอให้คุณกลายเป็นคนที่พระเจ้าสร้างคุณมามีคนเฉพาะที่จะได้รับการเข้าถึงผ่านคุณเท่านั้นมีปัญหาที่จะได้รับการแก้ไขผ่านการมีส่วนร่วมเฉพาะของคุณเท่านั้นมีพระพรที่จะมาถึงชีวิตของพวกเขาเฉพาะเมื่อคุณเข้าสู่ตำแหน่งของคุณในแผนของพระเจ้า แต่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติต้องใช้การตัดสินใจอย่างมีสติการยอมจำนนอย่างแท้จริงและความไว้วางใจอย่างรุนแรงในทางของพระเจ้าแม้เมื่อไม่สมเหตุสมผลสำหรับจิตใจธรรมชาติของคุณ เวลาคือตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่เมื่อคุณรู้สึกเตรียมตัวมากกว่านี้ไม่ใช่เมื่อสถานการณ์สมบูรณ์แบบตอนนี้พระเจ้ากำลังเรียกคุณให้ออกจากเขตสบายและเข้าสู่เขตแห่งจุดประสงค์ นี่หมายถึงการทิ้งความสัมพันธ์ที่ดูดพลังงานฝ่ายวิญญาณของคุณหมายถึงการละทิ้งนิสัยที่ทำให้คุณธรรมดาหมายถึงการปฏิเสธโอกาสที่ดูดีแต่พาคุณออกนอกทางจากสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้า นี่เป็นกระบวนการชำระที่อาจไม่สบายแต่จำเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกับช่างทองต้องใช้ความร้อนเพื่อขจัดสิ่งเจือปนออกจากทองพระเจ้าบางครั้งอนุญาตให้มีแรงกดดันในชีวิตของเราเพื่อขจัดทุกสิ่งที่ขัดขวางความเปล่งประกายของพระองค์ผ่านเรา เชื่อใจกระบวนการโอบกอดการเปลี่ยนแปลงยอมจำนนต่อแผนของพระเจ้าแม้เมื่อไม่สามารถเห็นรายละเอียดทั้งหมดจำไว้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มงานดีในตัวคุณนั้นซื่อสัตย์ที่จะทำให้สำเร็จ ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ขั้นตอนที่อิทธิพลของคุณขยายตัวที่ผลกระทบของคุณทวีคูณและที่ความปีติของคุณลึกซึ้งขึ้น เพราะในที่สุดคุณกำลังใช้ชีวิตในความสอดคล้องกับจุดประสงค์เดิมของคุณคนรอบตัวคุณจะเป็นพยานการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและทรงพลังมากจนพวกเขาจะอยากรู้ว่าแหล่งที่มาของการเปลี่ยนแปลงคืออะไรและผ่านพยานหลักฐานที่มีชีวิตของคุณคนอื่นๆก็จะถูกปลุกเพื่อเสียงเรียกของตัวเอง สำหรับผู้ที่ต้องการเร่งการเปลี่ยนแปลงนี้ผ่านเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจงและตรงเป้าหมายมากขึ้น ผมขอเชิญอีกครั้งให้เป็นสมาชิกของช่องนี้ด้วยการลงทุนร่วมกันที่เราสร้างชุมชนที่มุ่งมั่นจริงๆกับการเติบโตทางจิตวิญญาณและจุดประสงค์นิรันดร์ลิงก์มีอยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นปักหมุดแรก คุณถูกเลือกคุณถูกเรียกคุณถูกเตรียมตอนนี้ถึงเวลาตอบสนองต่อเสียงเรียกด้วยความเชื่อความกล้าหาญและความคาดหวังพระเจ้ากำลังรอที่จะแสดงผ่านชีวิตของคุณว่าพระองค์ยังคงทำปาฏิหาริย์ยังคงเปลี่ยนแปลงคนและยังคงใช้ภาชนะที่ไม่สมบูรณ์แบบเพื่อบรรลุจุดประสงค์ที่สมบูรณ์แบบ มีการเจิมพิเศษกำลังเทลงมาบนชีวิตของคุณในขณะนี้การทรงพลังเหนือธรรมชาติที่เกินกว่าสิ่งที่คุณสามารถผลิตได้ด้วยความพยายามของตัวเองนี่คือการเจิมเดียวกันที่อยู่เหนือดาวิดเมื่อเขาเผชิญหน้ากับโกไลอัดเดียวกันที่ทรงพลังให้เอสเธอร์เข้าสู่การประทับของกษัตริย์เดียวกันที่เปลี่ยนชาวประมงธรรมดาให้เป็นนักเทศน์ที่พลิกโลกคว่ำการเจิมนี้ไม่ได้มาจากบุญหรือความสมบูรณ์แบบมันมาจากความพร้อมจากการยอมจำนนจากการตัดสินใจพูดว่าใช่กับพระเจ้าแม้เมื่อคุณไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดของแผนนี่คือพระเจ้าที่พูดว่าเราจะทำผ่านคุณในสิ่งที่คุณไม่เคยทำได้คนเดียว ประตูที่เปิดให้คุณในเดือนต่อๆไปจะทำให้แม้แต่คนที่รู้จักคุณมาหลายปีต้องแปลกใจโอกาสจะปรากฏจากที่ไม่มีที่ไหนเลยการเชื่อมต่อเชิงกลยุทธ์จะก่อตัวในรูปแบบที่ดูเหมือนเป็นเหตุบังเอิญแต่คุณจะรับรู้ว่าเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้า คนในตำแหน่งอำนาจจะเริ่มสังเกตคุณด้วยเหตุผลที่พวกเขาเองอธิบายไม่ได้อย่างสมบูรณ์มีบางสิ่งแตกต่างในการประทับของคุณในความสงบของคุณในวิธีที่คุณจัดการกับแรงกดดันและตัดสินใจพวกเขาจะต้องการคุณในทีมของพวกเขาในองค์กรของพวกเขาในวงอิทธิพลของพวกเขา แต่จำไว้เสมอว่าการยกระดับนี้ไม่ใช่เพื่อเกียรติส่วนตัวของคุณนี่เพื่อให้คุณเป็นเกลือและแสงสว่างในสภาพแวดล้อมที่ต้องการทั้งสองอย่างอย่างสิ้นหวังนี่เพื่อให้คุณเป็นโฆษกของค่านิยมของอาณาจักรในสถานที่ที่ค่านิยมเหล่านี้หายาก อิทธิพลของคุณจะเติบโตแต่ความรับผิดชอบของคุณก็เช่นกันด้วยแพลตฟอร์มใหม่ทุกอันที่พระเจ้าให้พระองค์จะคาดหวังให้คุณใช้แพลตฟอร์มนั้นเพื่อชี้คนอื่นไปหาพระองค์ความสัมพันธ์ใหม่ทุกอันจะเป็นโอกาสในการแสดงความรักของพระคริสต์โอกาสใหม่ทุกอันจะเป็นโอกาสในการให้เกียรติพระนามของพระเจ้า ศัตรูจะพยายามใช้การเติบโตนี้เพื่อหล่อเลี้ยงอีโก้ของคุณเขาจะกระซิบว่าคุณพิเศษเพราะสิ่งที่คุณทำไม่ใช่เพราะสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านคุณเขาจะพยายามทำให้คุณลืมว่าความสามารถโอกาสและปัญญาของคุณมาจากไหน แต่คุณถูกเตรียมให้จำกับดักเหล่านี้ปีแห่งการเตรียมตัวการหล่อหลอมลักษณะนิสัยการปลูกฝังความถ่อมตัวไม่ใช่การเสียเวลาเป็นการลงทุนของพระเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้เมื่อคุณจะต้องใช้การแยกแยะทางจิตวิญญาณเพื่อนำทางความสำเร็จด้วยความซื่อสัตย์ ความเจริญรุ่งเรืองที่มาสู่ชีวิตของคุณจะไม่ใช่แค่ทางการเงินแม้ว่าพระเจ้าต้องการอวยพรคุณทางวัตถุด้วยจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองในความสัมพันธ์การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งและมีความหมายที่เสริมสร้างจิตวิญญาณของคุณความเจริญรุ่งเรืองในจุดประสงค์ความพอใจอย่างลึกซึ้งที่รู้ว่าชีวิตของคุณมีความหมายสำหรับสิ่งนิรันดร์ความเจริญรุ่งเรืองในความสงบความเงียบสงบที่มาจากการอยู่ตรงที่พระเจ้าต้องการให้คุณอยู่ คำอธิษฐานของคุณที่ดูเหมือนไม่ได้รับการตอบกำลังจะปรากฏในรูปแบบที่จะเกินความคาดหวังของคุณพระเจ้าไม่ได้ล่าช้าพระองค์กำลังเตรียมคำตอบที่คู่ควรกับน้ำตาของคุณปีแห่งการรอคอยของคุณความซื่อสัตย์ของคุณแม้เมื่อไม่สามารถเห็นทางข้างหน้า การรักษาที่คุณขอกำลังมาแต่ไม่เพียงสำหรับคุณคุณจะกลายเป็นเครื่องมือแห่งการรักษาสำหรับคนอื่นที่ผ่านการต่อสู้เดียวกันการจัดหาที่คุณต้องการกำลังใกล้เข้ามาแต่จะมาในรูปแบบที่คุณสามารถเป็นช่องทางการจัดหาสำหรับคนอื่นด้วยปัญญาที่คุณแสวงหากำลังถูกฝากไว้ในตัวคุณแต่เพื่อให้คุณสามารถนำทางคนอื่นที่สับสน พระเจ้าทรงเพิ่มพูนพระพรของพระองค์ผ่านผู้ที่พระองค์ไว้วางใจให้อวยพรคนอื่นเพราะเหตุนี้ฤดูกาลแห่งการรอคอยของคุณจึงรวมการฝึกอบรมมากมายในความเอื้อเฟื้อในความเมตตาในการคิดนอกเหนือความต้องการของตัวเอง ในปีต่อๆไปนี้คุณจะเป็นพยานว่าพระเจ้าใช้ชีวิตของคุณส่งผลกระทบต่อรุ่นคนลูกและหลานทั้งตามธรรมชาติและทางจิตวิญญาณจะได้รับอิทธิพลจากค่านิยมที่คุณเลือกโอบกอดวันนี้การเชื่อฟังของคุณวันนี้กำลังสร้างมรดกที่จะอวยพรคนที่คุณยังไม่รู้จัก จะมีช่วงเวลาที่คุณจะมองย้อนกลับไปและเห็นอย่างชัดเจนว่าประสบการณ์ที่ยากลำบากแต่ละอย่างความสัมพันธ์ที่แตกหักความผิดหวังแต่ละครั้งช่วงเวลาแห่งการรอคอยแต่ละครั้งกำลังถูกใช้โดยพระเจ้าเพื่อเตรียมคุณสำหรับช่วงเวลาแห่งจุดประสงค์ที่ขยายตัวนี้ คุณจะเข้าใจว่าทำไมประตูบางบานถึงปิดพวกมันกำลังปกป้องคุณจากโอกาสที่ดูดีแต่จะพาคุณออกนอกทางจากสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้าคุณจะเข้าใจว่าทำไมความสัมพันธ์บางอย่างถึงสิ้นสุดพวกมันกำลังสร้างพื้นที่สำหรับการเชื่อมต่อที่สนับสนุนชะตากรรมของคุณจริงๆแม้แต่ข้อผิดพลาดและความล้มเหลวของคุณกำลังถูกไถ่และเปลี่ยนเป็นปัญญาที่คุณจะใช้เพื่อช่วยคนอื่นหลีกเลี่ยงกับดักเดียวกันพระเจ้าไม่เสียอะไรในชีวิตของผู้ที่ถูกเลือกของพระองค์ประสบการณ์ทุกอย่างกลายเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานของคุณแผลเป็นทุกอันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความน่าเชื่อถือของคุณในการรับใช้ความหวัง เวอร์ชั่นของคุณที่กำลังปรากฏคือคนที่ผู้คนจะมาหาเมื่อต้องการคำแนะนำไม่ใช่เพราะคุณมีคำตอบทั้งหมดแต่เพราะคุณเรียนรู้ที่จะหาคำตอบในแหล่งที่ถูกต้องไม่ใช่เพราะชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบแต่เพราะคุณเรียนรู้ที่จะหาจุดประสงค์ท่ามกลางความไม่สมบูรณ์แบบ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแสวงหาการเปลี่ยนแปลงของตัวเองครอบครัวของคุณจะเริ่มถามคำถามที่แตกต่างเพื่อนร่วมงานของคุณจะสังเกตว่าคุณจัดการกับความเครียดแตกต่างออกไปเพื่อนของคุณจะรับรู้ว่าคุณมีความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก และผ่านการสนทนาธรรมชาติเหล่านี้คุณจะค้นพบว่าคุณกลายเป็นนักประกาศโดยไม่ได้พยายามชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของคุณจะเป็นคำเทศนาที่ทรงพลังที่สุดที่คุณเคยเทศนาลักษณะนิสัยที่พัฒนาของคุณจะเป็นข้อโต้แย้งที่น่าเชื่อที่สุดสำหรับความเป็นจริงของพระเจ้า เตรียมตัวสำหรับเรื่องราวที่จะดูเหมือนปาฏิหาริย์แต่คุณจะรับรู้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวปกติของพระเจ้าในชีวิตของผู้ที่ไว้วางใจพระองค์อย่างสมบูรณ์เตรียมตัวสำหรับความโปรดปรานที่จะทำให้ศัตรูของคุณสับสนและทำให้เพื่อนของคุณแปลกใจเตรียมตัวสำหรับการเร่งของพระเจ้าที่จะชดเชยปีแห่งการรอคอย แต่เหนือสิ่งอื่นใดเตรียมตัวสำหรับความสนิทสนมกับพระเจ้าที่จะเป็นแหล่งที่มาของทุกสิ่งอื่นความสำเร็จทั้งหมดอิทธิพลทั้งหมดพระพรทั้งหมดจะไหลจากการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งนี้กับพระองค์ผู้ทรงเลือกคุณตั้งแต่ก่อนการสร้างโลก การเดินทางของความธรรมดาของคุณสิ้นสุดที่นี่ชีวิตแห่งจุดประสงค์ของคุณเริ่มต้นตอนนี้โลกกำลังรอดูว่าคุณจริงๆเป็นใครเมื่อสอดคล้องกับจุดประสงค์ของพระเจ้า อย่าทำให้ตัวเองหรือพระองค์ผู้ทรงสร้างคุณผิดหวังด้วยการใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพของพระเจ้าของคุณคุณมีทุกสิ่งที่ต้องการภายในตัวพระวิญญาณที่ทำให้พระเยซูฟื้นคืนจากความตายสถิตอยู่ในคุณปัญญาเดียวกันที่สร้างจักรวาลพร้อมให้คำแนะนำการตัดสินใจของคุณความรักเดียวกันที่ขับให้พระเจ้ามอบพระบุตรของพระองค์กำลังทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อคุณ ตอนนี้ถึงเวลาปล่อยให้มันเปล่งประกายถึงเวลาหยุดซ่อนตัวหลังความไม่มั่นใจและเริ่มเดินด้วยความมั่นใจในตัวคุณในพระคริสต์ถึงเวลาปล่อยข้ออ้างและโอบกอดโอกาสถึงเวลาหยุดใช้ชีวิตเพื่อความเห็นชอบของมนุษย์และเริ่มใช้ชีวิตเพื่อเกียรติของพระเจ้า จักรวาลกำลังรอการเชื่อฟังของคุณรุ่นคนในอนาคตขึ้นอยู่กับการเลือกที่คุณทำวันนี้และพระเจ้าพร้อมที่จะทำผ่านชีวิตของคุณในสิ่งที่สวยงามทรงพลังและเปลี่ยนแปลงมากจนแม้แต่สวรรค์ก็จะฉลอง คุณถูกเลือกสำหรับเวลานี้คุณถูกเตรียมสำหรับช่วงเวลานี้คุณถูกเจิมสำหรับจุดประสงค์นี้ตอนนี้ไปและเป็นทุกสิ่งที่คุณถูกสร้างมา